และซิลิโคนที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ นั่นก็คือ โมติว่านั่นเองค่ะ นวัตกรรมใหม่ล่าสุด ผิวสัมผัส ละมุนมาก สวัสดีค่ะ ซอยุ้ยนะคะ หรือเป็นที่รู้จักกันซอยุ้ย YB Clinic ค่ะ วันนี้นะคะซอก็อยู่ที่ YB เรียบร้อยแล้ว วันนี้นะคะซอก็ จะมาทำหน้าอกใหม่นะคะ หลังจากที่ลดความอ้วนได้แล้วเอิงเอยเลยเท้าความสั้นๆเลยแล้วกันค่ะ หนักมากกว่า 96 กิโลนะคะณตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 67 กิโลนะคะ แล้วก็ ประกอบกับลูกก็เติบโตแล้ว และเราเป็นผู้หญิงนะคะ อย่าหยุดสวยค่ะ เราก็ต้องมาอัพเครื่องใหม่ นมใหม่นะคะ และตอนนี้นะคะ เขาบอกว่าซิลิโคนที่ดีที่สุดในตลาดตอนนี้ก็คือโมติว่านั่นเอง จะพลาดได้ยังไงคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เรานะคะนึกอยากจะทำหน้าอกขึ้นมานะคะ เราก็เดินเข้ามาที่คลินิกเลยค่ะ เพื่ออะไร เพื่อมาให้คุณหมอดูหน้าอกเรานะคะ ดูไซส์ดูสรีระของเราว่าเราอ่ะเหมาะกับผิวซิลิโคนแบบไหน ไซส์ไหน เพราะว่าสรีระแต่ละคนหน้าอกของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากันค่ะ คุณหมอก็จะให้ความรู้กับเราอย่างชัดเจนที่สุดนะคะ เจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ก็จะให้ใบนี้มาเลยค่ะ เพื่อให้เราไป ตรวจเลือดนะคะ ตรวจผลต่างๆว่าเราสามารถรับการผ่าตัดได้ไหมนะคะ เราก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ผลตรวจของเราก็จะมีผลต่างๆเลย ก็จะเป็นผลตรวจเม็ดเลือดขาว ผลตรวจมะเร็งนะคะ ผลตรวจก็จะต้องไปตรวจเลือดนะคะ ตรวจต่างๆ ดังนี้ค่ะ HIV นะคะ แล้วก็ CBC PTT และ PT ค่ะ ที่สำคัญคนที่อายุมากกว่า 35 ปีนะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะต้องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะคะ เพื่อความปลอดภัยในระหว่างผ่าตัดของเรานั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ระหว่างที่เราจะมารับการผ่าตัดนะคะ อย่าลืมงดน้ำงดอาหาร 6-8 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำค่ะ สิ่งที่ซอสเตรียมมานั่นเองนะคะ ก็มีอะไรบ้างดังนี้ เสื้อผ้าที่สวมใส่สบายหลังผ่าตัดนะคะ หลังผ่าตัดเนี่ยซอแนะนำว่าให้เป็นเสื้อเชิ้ตที่มีกระดุมนะคะ เพราะว่าอะไรพอหน้าอกเราใหญ่แล้วเนี่ยมันจะใส่ลำบาก ถ้าใส่แบบนี้แล้วก็จะมีผู้ช่วยพยาบาลนะคะ คอยแต่งตัวให้เรานะคะ และใครที่สายตาสั้นไม่ได้ใส่แว่นตามานะคะ อย่าลืมนะคะถอดคอนแทคเลนส์ออกทุกครั้งนะคะ เพราะว่า เวลาที่เราระหว่างผ่าตัดเนี่ยคุณหมอจะดูม่านตาของเราด้วยว่าปกติดีไหม และผู้หญิงที่สวยๆทุกคนหลายๆท่านนะคะ เวลาทำเล็บมาต้องล้างเล็บออกให้ หมดจดด้วยนะคะ นี่คุณหมอก็จะวัดชีพจรของเรานะคะ เล็บต้องสะอาดใสแบบนี้เลย และที่สำคัญเลยนะคะสำหรับใครที่ทานวิตามินและอาหารเสริมอยู่ให้งดอย่างต่ำนะคะ 1-2 สัปดาห์เป็นอย่างต่ำค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าเวลาระหว่างผ่าตัดนะคะ หากเราทานอาหารเสริมเยอะๆ เลือดเราจะบีบและออกเยอะในระหว่างผ่าตัด และจะทำให้เราบวมแล้วก็หายช้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ